ข้อเท็จจริงรถไฟจีนลาวที่เราควรรู้นะคะ รู้ไหมคะว่า โครงการลงทุนรถไฟความเร็วสูงลาวจีน หรือว่ารถไฟจีนลาวเนี่ยนะคะ เป็นการร่วมทุนระหว่างรัฐบาลลาวและรัฐบาลจีนค่ะ มูลค่าการลงทุนประมาณ 6,000 ถึง 6,800 ล้านเหรียญสหรัฐ โดยฝ่ายจีนถือหุ้นถึง 70% และรัฐบาลลาวถือหุ้น 30% ค่ะ ขบวนรถไฟนี้นะคะ เป็นรถไฟรางเดี่ยว ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า ขนาดรางกว้าง 1.435 เมตร ซึ่งถ้าเป็นรถไฟในบ้านเรานะคะ ในเมืองไทยเนี่ย รางเนี่ยจะมีขนาดเพียง 1 เมตรเท่านั้นค่ะ โดยรถไฟจีนลาวนี้นะคะ แบ่งเป็น 2 แบบค่ะ มีรถไฟขนส่งสินค้ากับรถไฟขนส่งผู้โดยสาร รถไฟขนส่งสินค้านะคะกำหนดความเร็วไว้ที่ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนรถไฟสำหรับขนส่งผู้โดยสารกำหนดความเร็วไว้ที่ 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ แต่ว่าเขาก็ได้ออกแบบไว้นะคะว่า ในกรณีที่จะต้องเดินทางบนพื้นที่ราบนะคะ ก็สามารถวิ่งได้ถึง 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทีเดียวค่ะ มีผู้ตั้งข้อสังเกตนะคะว่ารถไฟจีนลาวไม่ใช่รถไฟความเร็วสูง เพราะว่ารถไฟความเร็วสูงนั้นจะต้องวิ่งได้เร็วกว่านี้อีกมากนะคะ ดังเช่นรถไฟความเร็วสูง ระหว่างเซี่ยงไฮ้ปักกิ่งที่วิ่งได้สูงสุดถึง 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และชินคันเซ็นของญี่ปุ่นที่วิ่งได้ถึง 320 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ แต่รถไฟจีนลาวเนี้ยวิ่งสูงสุดได้เพียง 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น ซึ่งก็ตรงกับข้อมูลของทางการจีนนะคะ ที่เขาเนี่ยไม่ได้ใช้คำว่าเกาเถี่ยที่แปลว่ารถไฟความเร็วสูงค่ะ เขาใช้ว่าเป็นรถไฟจงเหลาเถี่ยลู่ก็คือเป็นเส้นทางรถไฟระหว่างจีนกับลาว ดังนั้นเส้นทางนี้ไม่ใช่รถไฟความเร็วสูงนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะสำหรับเราแล้วเนี่ยเราก็ถือว่ามันก็เป็นรถไฟที่มีความเร็วสูงมากกว่ารถไฟที่เรามีในปัจจุบันถูกไหมคะ เส้นทางรถไฟระหว่างจีนกับลาวนะคะ เชื่อมโยงระหว่างนครคุนหมิงของมณฑลยูนนาน กับนครหลวงเวียงจันทน์นะคะ ของประเทศลาว ความยาวของเส้นทางรถไฟทั้งเส้นนะคะ ประมาณ 1,022 กิโลเมตร ข้อมูลความยาวทั้งเส้นเนี่ยนะคะ ในสื่อไทยบางสื่อก็ไม่ค่อยตรงกัน แต่ตัวเลข 1,022 กิโลเมตร เป็นข้อมูลของทางการจีนนะคะ โดยแบ่งเป็นความยาวในประเทศจีนนะคะ อยู่ที่ประมาณ 600 กว่ากิโลเมตร แล้วก็ในลาวเนี่ยประมาณ 400 กว่ากิโลเมตรค่ะ รถไฟในส่วนของจีนนั้นนะคะ บางสายเนี่ยเขามีอยู่แล้ว เขาก็มาสร้างเพิ่มเติมเพื่อที่จะมาเชื่อมต่อกับเส้นทางที่จะสร้างใหม่ในลาวนะคะ การขยายรถไฟลงมาทางใต้จากสถานีมั่วคานของจีน ที่ติดพรมแดนลาวทางเหนือเนี่ยเริ่มเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นเมื่อปี 2552 โดยท่านสมสวัสดิ์เล่งสวัสดิ์นะคะ อดีตรองนายกรัฐมนตรีของสปป.ลาว เป็นผู้ผลักดันคนสำคัญเลยค่ะ ในช่วงตอนต้นนะคะ รัฐบาลจีนก็เสนอสร้างรางรถไฟให้ฟรี โดยแลกกับสัมปทานที่ดินข้างละ 1 กิโลเมตร ตามแนวรางรถไฟ หลังจากที่มีการต่อรองกันอยู่นานนะคะ ลาวเองก็เกรงเรื่องอธิปไตย เพราะว่าก็กลัวว่าคนจีนจะอพยพมาอยู่อาศัยในที่ดิน แล้วก็ทำงานในเขตอุตสาหกรรมของจีนเป็นล้านล้านคน ในขณะที่ลาวเองก็มีประชากรเพียง 7 ล้านคนเท่านั้นนะคะ สุดท้ายก็ตกลงกันนะคะว่าลาวก็จะกู้เงินจากธนาคารส่งออกและนำเข้าของจีน และก็จัดตั้งบริษัทร่วมทุนระหว่างจีนลาว ในการก่อสร้างแล้วก็ดำเนินธุรกิจ โดยรัฐบาลลาวถือหุ้น 30% โครงการนี้นะคะทำให้ลาวเป็นหนี้จีนทั้งหมดมีมูลค่าเกือบครึ่งหนึ่งของ GDP ของประเทศค่ะ เรามาดูข้อมูลรางรถไฟในส่วนของลาวกันบ้างนะคะ เส้นทางรถไฟในลาวเนี่ยยาวประมาณ 414 กิโลเมตร วิ่งผ่านอุโมงค์นะคะถึง 75 แห่ง แล้วก็มีสะพานถึง 167 แห่ง ระยะทางวิ่งลอดอุโมงค์เนี่ยประมาณ 200 กิโลเมตร ระยะทางข้ามสะพานประมาณ 60 กิโลเมตรนะคะ เหลือวิ่งบนทางปกติเพียง 150 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ก็แสดงให้เห็นถึงความสามารถของจีนนะคะ ด้านวิศวกรรมไฟฟ้า ในการเจาะอุโมงค์ทะลุภูเขา แล้วก็สร้างสะพาน ทั้งหมดนี้นะคะ ใช้เวลาเพียง 5 ปีค่ะ สร้างเสร็จเมื่อต้นเดือนธันวาคม 2564 จำนวนสถานีที่ระบุของข้อมูลของจีนเนี่ยประมาณ 27 สถานีนะคะ ข้อมูลไทยมี 32 สถานี วิธีการคิดสถานีก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เอาเป็นว่ามีประมาณ 30 กว่าสถานี แยกเป็นสถานีขนส่งสินค้าเนี่ยประมาณ 22 แห่ง สถานีผู้โดยสารประมาณ 10 แห่งนะคะ รถไฟที่เราเห็นกันในข่าวนะคะ จะมี 2 ขบวน ก็คือขบวนที่เป็นสีเขียว อันนี้ชื่อว่าฟู่ชิงฮ่าว จะเดินทางมาจากนครคุนหมิงนะคะ ส่วนขบวนที่เป็นรถไฟอีกขบวนหนึ่งเดินทางจากนครหลวงเวียงจันทร์ มีชื่อว่าหลานชางฮ่าว หรือว่าล้านช้างนั่นเองค่ะ ก่อนที่จะมีการเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการนะคะ ทางรัฐบาลลาวก็ได้จัดส่งบุคลากรไปฝึกอบรมการให้บริการที่จีนค่ะ ประมาณ 200-300 คน เพื่อเตรียมความพร้อมและให้มีองค์ความรู้ในการให้บริการเดินรถไฟนะคะ ส่วนการบริหารจัดการ การให้บริการ การคิดค่าบริการนั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นบริษัทจีนที่เป็นผู้ลงทุนรายใหญ่ในการจัดการทั้งหมดค่ะ หวังว่าข้อมูลที่นำมาเรียบเรียงและเล่าให้ฟังวันนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับผู้ฟังทุกคนนะคะ ขอให้ติดตามช่องของเรานะคะ ในครั้งหน้าเราจะมีข้อมูลดีๆน่าสนใจมาเล่าให้ฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะ